พุทธศาสนามีความหมายมาก ที่เรามาฝึกฝนเนี่ย ส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาต้องมาต้องการมาเห็นว่าเห็นแบบไหนมันถูกเห็นแบบไหนมันผิด อย่างง่ายๆเนี่ย ถ้าเราเห็น ความไม่สบายเป็นเราเนี่ย เห็นถูกหรือเห็นผิด มันเห็นผิดแล้วความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรา ความรู้สึกนี่ก็คืออะไร ความรู้สึกก็คือความรู้สึก อ่า มันตรงๆอ่ะ ความรู้สึกแต่ส่วนใหญ่เราไม่เคยเห็นว่ามันเป็นความรู้สึกเราเห็นว่ามันเป็นอะไรเสมอ เห็นว่าเป็นเราเสมอเราเจ็บเราปวดเราเมื่อยเราง่วงเราเหงาเราสบายเราไม่สบายเราสุขเราทุกข์เมื่อเห็นว่าเป็นเราแล้วเราก็ต้องการเป็นเจ้าของในสิ่งที่เรา ถูกใจ และไม่ต้องการเป็นเจ้าของต้องการหนีต้องการปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ถูกใจเรา นี่มันเห็นผิดแล้วแต่ถ้าเราเห็นถูกเห็นอย่างไร เราเห็นว่าความพอใจหรือไม่พอใจมันก็คือความรู้สึกชนิดหนึ่ง และความรู้สึกชนิดนี้ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นเจ้าของมัน ใช้มันเมื่อจำเป็น และความรู้สึกที่มันไม่ถูกใจเราก็ไม่จำเป็นไปเป็นเจ้าของมัน เห็นว่ามันไม่ถูกไม่ดีไม่งามก็ไม่ใช้มันเท่านั้นเองก็ไม่จำเป็นจะต้องไป หนี มัน ไม่จำเป็นต้องไป โกรธไปเกลียดไปเครียดไปขุ่นอะไรกับมัน ถ้าถ้าเราเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นถูก คือเราเห็นสิ่งนั้นเป็น วัตถุอันหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่เกิดตาปัญญา เราจึงไปสำคัญมั่นหมายในความรู้สึก ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเราอันนี้คือความยากมาก ดังนั้นในวิธีการหลวงพ่อเทียนท่านจึงให้สังเกตสังกาตั้งแต่ต้น คือรูปกับนามกายกับใจให้ชัดๆว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม แยกให้เห็นก่อน เป็นเบื้องต้นเป็นเบสิกที่สุดอะรูปมันจะต้องมีลักษณะอย่างนี้ ลักษณะหนักหน่วงลักษณะ อึดอัดลักษณะที่เป็น ชราเป็นอาพาธคือลักษณะของอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าว่าตามภาษา ปริยัติ รูปต้องเป็นไปตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดไม่ว่ารูปหยาบกลางละเอียดก็ตามต้องเป็นเป็นตามนั้น เช่นเรานุ่งนั่งไปง่วงอย่างเงี้ยก็คือลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าเราแล้ว แต่เราไม่รู้เท่าทันกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้เท่าทันอ๋อนี่เป็นทุกขเวทนาออกมาในรูปอันนี้คือกฎของอนิจจังแต่มันแสดงตัวในรูปของทุกขเวทนา เราก็ไปแก้ไขบำบัดทุกขเวทนานั้นออกเสีย แต่บางอย่างมันมันความใกล้เคียงกันมีมาก ระหว่างความง่วงกับความสุขเวทนาเนี่ย แยกกันไม่ออกว่าไอ้ความง่วงมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นี่คือความคล้ายเหมือนเรา similarity เนี่ย ความคล้ายเหมือนตรงเนี้ยถ้าเราไม่มีสติปัญญาเข้มแข็งเราจะแยกไม่ออก เพราะนั้นคนถึง ชอบติดอาการ เวทนาบางอย่าง หรือเรื่องกามฉันทะความสนุกสนานในความต้องการทางกามทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์จริงๆแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นสุข แต่ในภาษาอริยเจ้านั้นบอกมันเป็นทุกข์เนี่ยความคล้ายเหมือนตรงเนี้ย มันแยกออกจากกันยากมาก นะ ดังนั้นการที่เราไม่มี การอบรมสติปัญญาฝึกฝนในระดับวิปัสสนาเราจะแยกความคล้ายเหมือนตรงนี้ออกไม่ได้ เมื่อเราแยกไม่ได้มันก็ไปถือถูกถือผิดเห็นความกามฉันทะเป็นความสุขไปยึดเอาเป็นความสุข เอาถ้ามันความสุขจริงทำไมมันเกิดปัญหาล่ะ แสดงว่าไม่ใช่ความสุขสิ สามีภรรยารักกันปานจะคืนตอนแรกว่ามีความสุขอ่ะต่อมามีปัญหากันอภัยกันไม่ได้ฆ่ากันตายอ่ะทำไมจึงเป็นอย่างนั้นล่ะถ้ามันเป็นความสุขจริง เงินทองที่เราหามาได้ว่าเกิดความสุขเอาวันใดวันหนึ่งเกิด เงินทองทำให้เราเป็นทุกข์อ่ะ จริงไหมเรา อ่า มันมีแล้วก็ มีมันแล้วก็มีความสุขถ้าขาดมันไปความทุกข์มันเกิดถ้ามันเป็นความสุขจริงจะมีมันหรือไม่มีมันเราก็ต้องเป็นสุขได้สิ นี่คือความคล้ายเหมือนเราเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกวิปัสสนาเราไม่สามารถจะรู้ถึงความคล้ายเหมือนอันนี้เลย เราจึงไปสำคัญผิด ว่าสุขเป็นทุกข์ที่ภาษานิยมกันว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นชั่วเป็นดี อะไรทำนองนี้ซึ่งพูดกันได้ แต่ว่าในการฝึกฝนปฏิบัติเพื่อให้เห็นความ ชัดเจนระหว่าง ทั้งสองลักษณะเนี่ย ทำยากถ้าไม่มาเริ่มต้นฝึกวิปัสสนาเราก็จะทุกข์อย่างนี้เรื่อยไป ทุกข์อันเกิดจากการกินหรือสุขอันเกิดจากการกินอายตนะทั้งหกความคล้ายเหมือนเนี่ยเราก็กินกินกินแล้วบอกว่ามีความสุข อ้าววันหนึ่งมันเกิดเป็นพิษขึ้นมาล่ะ อาหารเป็นพิษอาหารเกิดทำให้เกิดโรคความดันเบาหวานหัวใจมะเร็งเอาถ้าการกินเป็นสุขแล้วมันทำให้เกิดความทุกข์ทีหลัง แสดงไม่ใช่สิ เพราะอะไรความคล้ายเหมือนตัวเนี้ย ถ้าเราไม่มีสติปัญญาไม่สามารถจะแยกจากกันได้ การมีวัตถุการมีสมบัติแต่ว่ามีความสุข แต่ละวันก็เราทุกข์เพราะมันน่ะ มันเป็นความสุขได้อย่างไร อะไรเป็นตัวแยก การมีลูกมีตัวมีผัวมีเมียมีสมบัติพัสถานเราว่าเป็นความสุข ถ้ามันเป็นความสุขจริงสิ่งเหล่านี้ต้องไม่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องความทุกข์กับเราสิ แต่นี่มันยังมีปัญหาเรื่องความทุกข์มากกว่าความสุขสิแสดงว่ามันไม่ใช่ แต่ทำไมเราจึงไปหลงไหลได้ปลื้มกับมันล่ะ มันขาดอะไร ก็ขาดตัววิปัสสนาปัญญา ดังนั้นในชีวิตประจำวันของเราจะต้องให้ความสำคัญและเข้มงวดกับสิ่งเหล่านี้ ถ้ามิฉะนั้นแล้วนี่ การมา พบพระพุทธศาสนาของเรานั้นได้ประโยชน์น้อยมาก และจะได้ ผลมากน้อยขึ้นอยู่กับระดับ ศรัทธาและปัญญาของคนคนนั้น ถ้าศรัทธาเราไม่เพียงพอ ปัญญาเราไม่เพียงพอ ก็ต้องพัฒนา แต่ถ้ารู้ว่าศรัทธาไม่พอปัญญาไม่พอ ก็ไม่รู้จักพัฒนา ไม่รู้จักวิธีพัฒนาอีก อันนั้นคือความอาภัพอับจนของแต่ละคน ต้องรู้ด้วยเออศรัทธาอย่างนี้มันไม่พอนะ ต้องมากกว่านี้ หรือปัญญาแค่นี้มันไม่พอนะ ต้องมากกว่านี้ พัฒนาได้ สติปัญญาในแง่ของโลกุตระมันพัฒนาได้ตลอดเวลา แต่สติปัญญาทางโลกทางโลกียะมันอาจจะจำกัด ว่าบรรพบุรุษเราให้มาเท่าไหร่ การศึกษาเราให้มาเท่าไหร่ สิ่งแวดล้อมเราให้มาเท่าไหร่ ครูบาอาจารย์ให้เรามาเท่าไหร่เนี่ย มันก็เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ว่าการฝึกฝนตนเองอยู่ตลอดเวลานี้คือการเพิ่มพูนสติปัญญาที่เป็นโลกุตระ แต่ ถ้าเราไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียร การฝึกฝนตนเองก็เป็นไปได้ยาก การที่จะฝึกฝนตนเองได้ผลนั้นเราต้องมีศรัทธาและความเพียรที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เป็นตัวกำหนดซึ่งกันและกัน ดังนั้นเองอาตมาจึงไม่ ลำบากใจที่จะพูดเรื่องนี้ เพราะมันเป็นความจริงที่ทุกคนสัมผัสได้ และคนจริงที่จะสัมผัสความจริงได้ก็มีไม่มาก ไม่เป็นภาระ นะ ดังนั้นจึงอยากจะให้ วันเวลาของเราอยู่ที่เพียงสามวันเนี่ยมีความชัดเจน ไม่ต้องถึงว่าห้าวันเจ็ดวันหรือสิบวัน เพราะในครั้งพุทธกาลคนที่มาฟังพุทธเจ้าแม้แต่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ยังบรรลุธรรมได้ อย่าว่าแต่สามวัน เพราะความพร้อมมันสูง ศรัทธาสูง ความเพียรก็สูง ปัญญาก็สูง มันก็สามารถไปได้ โดยต้องไม่ต้องใช้เวลามาก แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องคำนึงถึงกำลังของตัวเองด้วย ถ้าหากว่ากำลังเรามี ห้าสิบกิโล เราจะแบกของร้อยกิโลเนี่ยต้องลำบากแน่นอน แต่ถ้ากำลังเราห้าสิบกิโลเท่าแบกของต่ำกว่าห้าสิบกิโลอาจจะแบกได้ ตาม น้ำหนัก สองกิโลสามกิโลขึ้นไปถึงสี่สิบเก้ากิโลเนี่ย อันไหนมันสบายกว่ากัน ในการ รับภาระของโลกก็เหมือนกัน เราต้องประมาณถึงกำลังของตัวเองเสมอ แต่ทุกวันเนี่ยมันเกิดความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเอามาถือว่าเป็นยุคมิจฉาทิฏฐิที่รุนแรงทุกวันเนี่ย เป็นยุค วัตถุนิยม ที่รุนแรง เพราะอะไร เพราะคนคนเห็นถูกเป็นผิดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นอะไร เช่นเห็นกันกันเรื่องเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย เป็นเรื่องค่านิยม มันถูกหรือมันผิด การที่จะพอใจยินดีในทรัพย์สินของตัวเองเท่าที่มีใช้เท่าที่มีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกแต่คนชอบ ที่จะทำเรื่องนี้ไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังน้อยไป นะ การพูดในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงาม แต่การพูดในสิ่งที่ เป็นมุสา มันกลับกลายมาเป็นธรรมเนียมเป็นวัฒนธรรม เป็นกฎหมายเป็น ซึ่งนี้แหละมาถึงบอกว่าเราทั้งหลายจึงเกิดในท่ามกลางยุคมืดยุคมิจฉาทิฏฐิ เราจะต้องเร่งแสงสว่างแห่งสติปัญญาให้ มาก ยิ่งมืดเท่าไหร่แสงสว่างยิ่งต้องเข้มแข็งดับไม่ได้ ทุกวันนี้เราเห็นด้วยในสังคมมนุษย์เขาเบียดเบียนกันด้วยวิธีการต่างๆและเราก็จะเป็นคนหนึ่งในกลุ่มนั้นด้วยถ้าเราไม่รีบพัฒนาสติปัญญาของเราให้ ให้เข้มแข็งให้สว่างไสว การเบียดเบียนจากความมืดของผู้อื่นมีได้ทุกระดับแต่แต่ลูกเรา สามีเราภรรยาเราพ่อเราแม่เราพี่น้องเราเบียดเบียนเราได้ทุกระดับจะเบียดเบียนทั้งโดยตรงโดยอ้อมได้ทั้งนั้น นั่นคือความมืดแต่ว่าเราไม่รู้เราไม่ตระหนักเพราะ ปัญญาญาณของเราไม่กล้าแข็งพอที่จะไปเห็น เราก็ถูกสิ่งเหล่านี้เบียดเบียนอยู่ แต่เราไม่รู้ บางทีเราก็สมยอมกับการเบียดเบียนนั้นด้วยเพราะเราเป็นคนมีวิบากกับมันอยู่ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้จึงอยากจะให้เข้าใจเพราะเรามีเวลาน้อยแล้วก็เจอกันไม่บ่อยนักที่จะพูดกันเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นสามวันเนี่ยเอามาว่ารายละเอียดมากพอที่จะนำไปทำ แต่ว่า ใครก็ตามที่ฟังไปแล้วก็เอาไปทิ้งแล้วก็ไปหาทำใหม่อะไรเนี่ยถือว่า ไม่ยังไม่มีบุญก็ต้องปล่อยไปนะ นะ ดังนั้นการรู้จักชีวิตจิตใจของตัวเองมันไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ เงื่อนไขของมันว่าเรามีศรัทธาและความเพียร มากน้อยแค่ไหนในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอื่น ศรัทธากับเรื่องนี้ ไม่ใช่ไปศรัทธากับครูบาอาจารย์ ไม่ใช่ศรัทธาในศาสนาแต่ศรัทธาในความปกติที่ไม่ทุกข์ของตัวเองเนี่ย ศรัทธาที่ไม่มีความวุ่นวายในจิตในใจของเราเองเนี่ยศรัทธามากน้อยแค่ไหน บางครั้งเออเราศรัทธาเต็มที่เนี่ยต้องการปรารถนาอยู่แต่ทำไมมันไม่ถึงสักทีอ่ะ ทำไมมันไม่ได้สักทีอ่ะ ศรัทธาที่จะไม่ฟุ้งซ่านแต่มันก็ฟุ้งซ่านสักทีแล้วศรัทธาเราเข้มแข็งพอไหม ไม่พอ ก็ต้องมาพัฒนาปัญญา ว่าเหตุอะไรที่มันจะทำให้ฟุ้งซ่าน ต้องตระหนักอยู่เสมอไม่ใช่ปล่อยให้มันฟุ้งซ่านแล้วมามาตระหนักรู้ไม่ใช่ ไม่ทัน ศรัทธาในความตื่นรู้เบิกบาน เราก็ต้องมองหาเหตุเสมอว่าทำไงชีวิตของเราจะตื่นรู้เบิกบานก็ต้องมองหาอยู่ตลอดเวลา เราปรารถนาความตื่นรู้เบิกบานแล้วก็มานั่ง ง่วงนั่งเหงานั่งสงบเนี่ยเราไม่ศรัทธาเลย เพราะศรัทธาสิ่งนี้ต้องไม่เกิดขึ้นสิ ตรวจสอบเข้ามาใกล้ๆตัวเอง เราศรัทธาในความสันติและความสงบ และความปลอดภัยแต่เราไปทำบางสิ่งบางอย่างไม่สงบไม่ปลอดภัยไม่สันติเอ้าศรัทธาแบบไหนไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการนะ ตัวนี้ขาดอะไรขาดปัญญา ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ เอามาไปที่ไหนมาเน้นแต่เรื่องนี้นะถ้าไม่เน้นเรื่องนี้มาเสียไม่เสียเวลาพูด นะอยู่เฉยๆดีกว่า พูดแล้วต้องเน้นเรื่องนี้ เพราะมีคนหลายคนต้องการที่อยากจะรู้แต่บางทีมันพูดกันไม่รู้เรื่อง เราก็ไม่ต้องการที่จะฟัง นะ หรือเราพูดเสนอเรื่องนี้ไปแล้วไม่ได้รับความสนใจเราก็อยู่เฉยๆของเราสบาย แต่นำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วมันเป็นประโยชน์กับคนบางคนที่เขามีบุญมีกุศล มีบารมีได้สร้างสมมาก่อนเขาควรจะได้รับรู้ได้ศึกษาเรื่องนี้เราพร้อมในการที่จะช่วยเขา เพราะฉะนั้นถ้าหากแต่ละคนได้เห็นความสำคัญเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะไม่ปล่อยวันเวลาของชีวิตให้ผ่านไปโดยที่ไม่พัฒนาสิ่งนี้เด็ดขาด วันเวลาก็จะมีคุณค่าและความหมายมาก เพราะนั้นเองนับแต่วันนี้ไปใครเคยทุกข์มากมายมหาศาล ให้เอาใจใส่เป็นพิเศษว่า มันทุกข์เพราะเรื่องอะไร ดูทีละเรื่องละเรื่องไป มันก็มีแค่สองเรื่องทุกข์ที่มันมีเกิดไม่ใช่ มากมายซับซ้อนอะไร ทุกข์ที่เกิดกับกายก็เกิดกับจิตเท่านั้นเอง ทุกข์ที่เกิดกับกาย ไม่ยากแก้ไขบำบัดได้แต่บางครั้งเราแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นทุกข์กายอันไหนเป็นทุกข์จิต ทุกข์บางอย่างมาเริ่มแต่กายไปกระทบถึงจิตทุกข์บางอย่างมาเกิดแต่จิตไปกระทบถึงกาย เช่นอะไร เช่นเราทำงาน เราก็อยากได้ผลตอบแทน ให้มาก แต่ถ้าได้ผลตอบแทนต่ำเราก็ไม่อยากทำ อันที่เป็นวิสัยเป็นธรรมดาที่สุดเลย แต่ถ้าหากว่าผลตอบแทนนั้นมันมีมากเป็นพิเศษอย่างหนึ่งชั่วโมงผลตอบแทนที่เราพอใจก็คือ หนึ่งร้อยบาทสมมติ แต่เนื่องจากว่ามันมีเงื่อนไขพิเศษเราทำงานได้ดีมากเขาให้ผลตอบแทน หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง เราก็จะทำเป็นพิเศษ เพิ่มก็ได้เพิ่มชั่วโมงก็ได้ วันนึงฉันจะทำสักสิบชั่วโมงก็ได้ แล้วร่างกายมันว่ายังไงร่างกายมันพร้อมไหมไม่พร้อมแต่จิตใจของเรามันอยากนี่ จิตใจเบียดเบียนร่างกายนะ เออกะเดียวมันไม่พอใช้ฉันต้องทำทั้งสองกะ จาก แปดชั่วโมงต่อวันเป็นสิบหกชั่วโมงฉันทำได้แล้วร่างกายพร้อมไหม นี่ก็เรียกว่าใจเบียดเบียนกายเบียดเบียนลักษณะอย่างนี้ หรืออาหารชนิดฉันชอบฉันกินได้เต็มที่เลยแต่กายเขาพร้อมไหมไม่ กายมีปัญหาและเจ็บป่วยต่อมา นี่ กายเบียดเบียนใจ เราจะใจมาแก้ไขอย่างไรถ้าเราไม่มีความรู้ประเภทวิปัสสนา ความทุกข์มันเกิดจากการเจ็บป่วยและขาดแคลนก็เกิดขึ้นโดยทั่วไปเพราะขาดปัญญาแบบนี้ แล้วไม่มีใครที่จะมานั่งเทศนั่งสอนนั่งพูดมันเน้นย้ำเรื่องเหล่านี้ให้พวกเราได้ทราบนักหรอก เพราะต่างคนก็ต่างแสวงหาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ดังนั้นจึงอยากจะเน้นว่าสิ่งที่เรามาเรียนรู้เพียงสามวันเนี่ย ถ้าเอาใจใส่จริงๆมากพอที่จะทำให้ทุกข์มันลดลงได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าไม่เอาใจใส่จริงๆอย่างเพียงพอเราก็ต้องทุกข์ต่อไป นะ นั่นเองในในช่วงเช้าวันนี้ เนื่องจากว่าเราจะอยู่กันวันนี้อีกวันหนึ่งเท่านั้นข้างหน้าไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันต่อไหม อาตมาอาจจะไม่อยู่หรือโยมอาจจะไม่อยู่อาตมาอาจจะตายหรือโยมอาจจะตายอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกัน แต่ถ้าเจอกันแล้วก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่กันเท่านั้นเอง เพราะนั้นก็จึงขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจที่จะศึกษา เรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ อย่างต่อเนื่องและจริงจังและจริงใจและอย่างถูกต้องด้วย ถ้าเรียนรู้อย่างไม่ถูกต้องไม่จริงจังหรือจริงจังมากเกินไป ด้วยความโลภโกรธหลงจะเกิดผิดเพี้ยนอะไรขึ้นมานี่ จุดนี้ต้องระวัง แม้แต่ในสิ่งที่ดีที่สุดเราก็โลภมันได้ เพราะมีละบางรายไปทำเอาเป็นเอาตายทั้งวันทั้งคืน ก็เพี้ยนไป อย่างนี้ก็มีต้องระมัดระวัง ดังนั้นในความจริงจังตั้งใจของเรานั้นจะต้องมีปัญญากำกับเสมอเพราะตัวปัญญานั้นจะเป็นตัวตรวจสอบความพอดีหรือเกินพอดี แต่ในกรณีที่สติปัญญาเราไม่พอ เรามีกัลยาณมิตร มีครูบาอาจารย์มีผู้มีประสบการณ์มาก่อนเราคอยเป็นที่ สอบถามและศึกษา เมื่อไม่มีปัญญาของตัวเองก็ต้องอาศัยผู้อื่นได้ ในวิธีการนี้ดังนั้นเวลาทำแล้วเราจะต้องรู้ประมาณรู้กำลังของตัวเองด้วย ถ้าหากว่ากำลังเรา สามารถพิจารณาได้หนึ่งชั่วโมงถ้ามากกว่านั้นไม่ได้ก็เอาแค่หนึ่งชั่วโมงถ้าความเพียรของเราทำเต็มที่ได้สองชั่วโมงก็เอาแค่สองชั่วโมง แค่นั้น ต้องเพิ่มเติมตามกำลัง กายและกำลังจิตของเราอย่าให้เกินกำลังแต่คนส่วนใหญ่ที่มันผิดพลาดแผกเพี้ยนไปเพราะทำอะไรมันเกินกำลัง แล้วก็ยากแก่การแก้ไขนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยขออนุโมทนาสาธุ ที่เราจะต้องศึกษาเรื่องนี้ร่วมกัน ต่อไปจนกระทั่งทุกคน ได้หมดกิเลสและหมดทุกข์ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
สุปฏิปัน
มันเดินจงกรมร่วมกัน